ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยขาแข็งไปหมดเลยนะ
โอ้โอ้
โอ้ ช่วยด้วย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 ตัวอะไรเนี่ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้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 บันนี่ขาเธอแข็งจริงเลยจริงว่าแต่ตัวข้างหลังนั้นมันอะไรนะ
ขาแข็งขาแข็ง ไอ้บัดดี้ถืออะไรอยู่ก็ไม่รู้ดูสิงงไปหมดเลยนะนี่มันสัญลักษณ์ของคอมมิวนิสต์
เออเจอ ถือทั้งปืนทั้งแฉลงเป็นกากบาท
<laughs> ไม่ใช่อ่ะบันนี่ว่าโอ้ตัวอะไรไม่รู้ชายเกิลมันน่ากลัวมากเลยนะบันนี่เห็นมันมาพักใหญ่แล้วนะแต่โชคดีที่มันไม่ทำอะไรเราเราแค่วิ่งหนีเฉยๆว้าย
เออ เย้ ยโดนเค้ก
ว้ายโดนเคกว้ายมันไล่ล่าบันนี่เอ้า
นี่มันรถไฟโทมัสมดเหรอ
ช่วยด้วย รถไฟปุดปุดอ้าวเคกหัวอีกแล้วอ้าวอ้าว
อ่ะ
มันเขมือบบันนี่ชายเกิลช่วยดึงหน่อย
นี่มันจัมโบ้โทมัสเออเธออยู่ไหนเธออยู่ไหนเธอวิ่งได้แล้วขาหายแข็งแล้วนี่เว้ยนี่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 ว้าย
โอ้หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว กระโดดกระโดดกระโดด ว่ายอะไรล่ะหนีสิชายเกิลรออะไรล่ะ
เออเออ เอ อโอ้มันลงมานี่มันลงมานี่แอบก่อนแอบก่อน
แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน
มันลงมาไม่ได้หรอก
จัดการมันจะโบโทมัสนี่แน่
เย้ย
ต้องยิงถึง10 นัดนะชายเกิลมันนี่มีแค่5เองชายเกิลต้องช่วยยิงอีก2ลูก
ได้เลย ใกล้ตายแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ตายแน
เย้
่
ชายเกิลโชคดีมากเลยที่เราจัดการมันได้นะในที่สุด เราก็
จัดการมันได้แล้ว <laughs> กันเขาวงกต
เยอะ จัดการได้แล้วนะ โอ้ หรือว่าที่เราฆ่ามันไปเมื่อกี้
ลังมดกำลังจะออกมาโอ
จริงด้วย
้ตายแล้วดูสิ
โอ้มันออกมาเต็มเลยชายเกิล
เว้ยร้อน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 ฉันรู้สึกว่าเราอยู่ในภูเขาไฟด้วยนะ
โอ้รีบหนีก่อนเร็วออกจากภูเขาไฟ
ว้าว เย
โอ้เจ้าจัมโบ้โทมัสออกมาเต็มเลยนะ
้ ภูเขาไฟคลั่งนะ
ชายเกิลออกมาจากภูเขาไฟเร็ว
ฉันออกมาจากภูเขาไฟแล้วฉันอยู่ในเขาวงกต
ชายเกิลแล้วหันไปดูสิมันออกจัมโบ้โทมัสมาเต็มเลย
ว้าว เยอะแยะขนาดนี้หนีก่อนสิ
แสดงว่าถ้าเราฆ่าจัมโบ้โทมัสไป1ตัวมันจะออกมาเป็น10ตัว เพราะว่านั่นมันไม่ใช่ภูเขาไฟธรรมดามันคือรังมด
เฮ้ยรังมดรถไฟด้วย โอ้ยมันกระจายอยู่ในเขาวงกตเต็มไปหมดเลยน่ะ
หนีแล้วชายเกิลหนีสิ
หนีสิหนีอยู่ ตัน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 
แต่ก็ทางนี้ทางนี้
เอ้า เอ๊ะ
เร็ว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 เราจะไปจัดการมันนะถ้าจัดการแบบนั้นมันจะตามมาฉะนั้นเราต้องผลึกมัน ผนึก ผนึก
โอ้
โอเคบันนี่ผนึกได้2ตัวแล้วชายเกิลไปเร็ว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 
เยี่ยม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 
ทางนี้ทางนี้
ต่อไปต่อผนึกต่อผนึกต่อ
ชายเกิลเร็วทางนี้
ไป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 
วิ่ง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 ไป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 
โอ้ ฉันเป็นกระต่ายที่เร็วมาก
นี่คือข้อดีของการเป็นกระต่ายน้อยหอยสัง เชฟสับขาหรอกสับขาแบบดิจิตอล
ดิจิตอลดิจิตอล
ดิจิตอลดิจิตอลเราเห็นหอคอยแล้วการที่เราไปถึงหอคอยนั้นคือจุดยุทธศาสตร์
โอ้จะถึงหอคอยแล้ว จะถึงหอคอยแล้วถึงหอคอย
ชายเกิลเธอหลงกับบันนี่เหรอเนี่ย
โอ้ใช่
ให้ตายเถอะวิ่งตามมาติดติดท้ายๆยังจะหลง
นั่นเดสิมันมีทางสับขาหลอกเยอะ
เร็วชายเกิลบันนี่ถึงหอคอยแล้วนะอย่าลีลาได้ไหม
น่ะ เฮ้ยทั้งนี้
เย้ girl come on baby อ่ะ
อะ
นี่เนี่ยมันต้องเป็นปีศาจต้องโดนผนึกเหมือนกัน
เออ ว้าว
เจ้าซาตานร้าย
เอ๊ะมันขโมยร่างบันนี่เหรอ หรือที่ฉันอยู่ด้วยตอนนี้เป็นปีศาจกันแน่
ไม่ใช่
โอเค
โอ้ชายเกิลมันผลิตเต็มเลยนะ
โอ้มันกำลังออกมาเรื่อยๆเลยจากปล่องภูเขาไฟ เฮ้ย
โอ้โอ้มันมีตัวสีแดงออกมาด้วยนะ
โอ้ ตายเถอะ มันผลิตออกมาเรื่อยๆที่มันจะมีมดรถไฟกี่ประเภทเนี่ย โอ้เหมือนมันกินกันเองหรือเปล่า
มันมีมดแดงด้วยชายเกิลดูสิ
มดเขียวมดแดง มดรถไฟโอ้เขา ภูเขาไฟหุบลงแล้วบันนี่
โอ้โหให้ตายเถอะดีมากนี่แน่วันนี้ต้องเคลื่อนระเบิดลงไปเยอะๆชายเกิล
แสดงว่า รังตอนนี้มันไม่ผลิตมดแล้วนะ
วันนี้เคลื่อนระเบิดผนึกลงไปเยอะๆเลย
เว้ยฉันรู้สึกว่ามันขึ้นมาแล้ว
โอ้ชายเกิลอยู่นิ่งๆเดี๋ยวมันจะผนึกให้
เยอะเยอะ เยอะมันขึ้นมาแล้ว
ว้ายมันนี่โดนเขี่ยลงมา
ฉันกระโดดเขี่ยลงมา
มันวุ่นวายไปหมดเลยช่วยด้วยทุกคนต้องทำยังไงดีเนี่ยโอ้
เย้ ย โอ้
my god
โอ้
มันนี่ผนึกผนึกผนึกชายเกิล
เอ๊ะเธอผนึกมันได้แล้วหนึ่งตัวใช่ได้แล้วโอ้ภูเขาไฟภูเขาไฟกำลัง
ได้ไหม มีอีกตัวมีอีกตัว
ก่อตัว เย
โอ้มันจะเป็นรังมด้แดงตรงนี้มันคือรังมดแดงแน่นอนเลย
ย
โอ้ชายเกิลไม่ได้กำลังจะลงไปช่วยชายเกิลอยู่ไหน ไม่ได้โดนไฟเผา
ไม่รอด
โอ้ my god ไม่ได้โดนไฟเผา ไฟเผาไฟเผา ชายเกิลไม่ได้มาแล้วโอ้โหไฟมันร้อนแรงมากเลยนะรังมดแดงตรงนี้เราต้องหนีแล้วชายเกิลเร็ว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 โอ้
เราถูก โอ้เยอะแยะไปหมดเลยเราถูกภูเขาไฟกลืนกิน
แอบตรงนี้แอบตรงนี้ แอบตรงนี้แอบตรงนี้แอบตรงนี้ไม่น่าจะโดนนะ ชายเกิลเธอขึ้นไปส่องหน่อยสิ
ตรงนี้มันยังป้วนเปี้ยนกันอยู่มันผลิตรังมดแดงออกมาเต็มเลยนะ
โอ้จริงด้วยจริงด้วยชายเกิล
มดแดงป้วนเปี้ยน
ดูเยอะๆดูเยอะๆโอ้มดเขียวก็มา
รถไฟมดเขียวมดแดง โอ้ อยู่ตรงชั้นเลยนะโอ้โห ยรถไฟมดเขียวมดแดงมันรวมกันอยู่นี่แล้ว
มันโหดร้ายมากเลยทุกคนขอไลค์เป็นกำลังใจให้บันนี่หน่อย โอ้ไม่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะขอคอย
ว้าว
โอ้แม่เจ้า
ภูเขาไฟขึ้นเรื่อยๆเลยนี่มันที่ผลิตรังมดไฟรังมดแดง
นั่นมัน รังมด จริงด้วยโอ้มันโผล่มาเต็มไปหมดเลยมันวับได้หลังมดแดงมันฟุบฟับฟุบฟับใหญ่เลยชายเกิล
โอ้โอ้โอ
โอ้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 บ้านพัง
้ โอ้ภูเขาไฟขึ้นตรงนี
ภูเขาไฟถล่มบ้านภูเขาไฟมันโผล่ตรงนี้ได้ยังไง
้ รังมด ไฟแดงเอ้ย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 
ชายเกิลหนีเร็ว
ลงน้ำลงน้ำลงน้ำไม่ทัน
ลงน้ำไม่ทันต้องรีบเกิดรีบเกิดลงน้ำ
เจ้ยลงน้ำก่อนลงน้ำก่อน
เร็ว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 ลงน้ำลงน้ำจะได้รอดลงน้ำรอดลงน้ำรอด
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟโอ้แต่นี่น้ำ
น้ำเยอะแพ้ไฟเหมือนกัน
โอ้ว้าวข้างล่างมัน้มีมันอยู่
โอ มันมีมดแดงอยู่ในน้ำด้วย
โอ้ไฟ ครอก
ตายซ้ำตายซากตายซ้อนโอ้
เกิดใหม่ก็ไฟครอก
เกิดแล้วก็ไฟลุกด้วยคนไฟบิน
เอ้ยฉันเป็น โอ้
<laughs> โดดน้ำโอ
โอ้มั้นตามมาติดๆมันตามหลังฉันมาติดๆโอ้โอ้มันอยู่ใต้ดิน
สุดยอดสุดยอด ชายเกิลสุดยอดชายเกิลโอ้บันนี้ก็คนไฟบินเหมือนกันโอ้ไฟคลอกไฟคลอกไฟคลอกช่วยรวยช่วยรวยไฟคลอก
มันอ ยู่ใต้ดินเต็มไปหมดเลยโอ้เกิดใหม่ใน โอ้มันนี่ฉันว่าเราไม่สามารถลงไปในน้ำได้แล้วนะ
มันยังรอดอยู่ในน้ำนะชายเกิลนี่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 โดดดงเด้งดงเด้งดงเด้ง
โอ้ฉันรอดได้ยังเอ้ยมันน่ากลัวมากเอ้ยสับขาหลอกสับขาหลอกสับขาหลอกโอ้ยโดนถีบลงน้ำ
ชายเกิลเธอไม่รอดอีกแล้วดีนะที่บันนี่รอดชายเกิลอยู่ไหนบันนี่ช่วยนี่เนี่ยเวียงเลยเวียง
ทำไมมันไม่ทำอะไรเธอน่ะ
เวียงแหเวียงแหเด้ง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 บันนี่กระโดดอยู่ตลอดเวลาไงบันนี่ไม่ได้ว่ายน้ำเฉยๆไม่เหมือนเธอหรอกเด้ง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 
เอา โอ้ เป็นฝูงเลย
รอด
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
ว้ามันขึ้นมาอีกแล้วโอ้มันจะกระเมือบบันนี่
ยัวเยียขนาดนี้ใครจะไปรอด โอ้มันกลับเข้ารังนะบันนี่เธอเห็นไหม
จริงด้วยโอ้มันกลับเข้ารังมันกลับเข้ารัง
บุมบัมบุมบัมเลยนะ นี่คือจุดของวันซิโล
โอ้บันนี่ว่าที่มันกลับเข้ารังมันต้องมีลางบอกเหตุอะไรบางอย่างแน่เลยชายเกิล
บอกเหตุว่า ว้า
ว้าวไฟจะลุกโชติช่วงชัชวาล
ยนี่มันวันสิ้นโลก
ของจริง
ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ใช้กับบันนี่ด้วยนะ โอ้ ตอนนี้ ภูเขาไฟมันกำลังกลับลงไปยังใต้ดินเหมือนเดิมแล้วน่ะโอ้แสดงว่า สถานการณ์ทุกอย่างกำลังสงบ หลังจากที่ทุกอย่างระเบิดไปเมื่อตะกี้ มดก็กลับเข้าภูเขาไฟและลงไปใต้ดินด้วยเช่นกัน เย้บันนี่เรารอดแล้วเรารอดแล้วเราเอาตัวรอดในเขาวงกตได้แล้วนะโอ้บันนี่อยู่ไหนน่ะ โอ้ ฉันก็ว่า โอ้บันนี่อยู่ไหนบันนี่อยู่ไหน ฉันมาช่วยแล้ว ตอนนี้สถานการณ์สงบ ชื่อบรรดามดแดงมดรถไฟเขียวรถไฟแดงมันตายไปหมดแล้วมันดี ไปเกิดที่อื่นกันหมดแล้วน่ะโอ้ดำเกรียมเชียว โอ้เป็นกระต่ายย่างของจริงจะว่าไปกินหอมเหมือนกันนั้นเนี่ยเห็นเขาว่าเนื้อกระต่ายก็กินได้นี่นา อยู่ในเขาวงกตนานๆมันก็หิว ความหิวไม่เข้าใครออกใคร ของแง้มสักหน่อยละกันนะบันนี่ แง้ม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 
แงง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 ตัวไม่ดำหมดเลยนะชายเกิล
เนื้อกระต่ายมันอร่อย
เออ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 ดกเด็ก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 
ให้บันนี่ก็ได้ สภาพดูแล้วต้องการกำลังใจด่วน
สภาพแบบนี้บันนี่มุดทรายดีกว่า
ถูกฝังลงไปในดิน
จ๊ะเอ๋ กดไลค์กด subscribe บันนี่ด้วยนะทุกคน
บาย
บายมุดทรายละ เอ้ย